พยากรณ์อากาศล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา สิบสอง กันยายน หกห้า ไปจนถึง สิบเจ็ด กันยายน หกห้า มาอัปเดตสภาพฟ้าฝนกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรฝนชุกฝนหนาแน่นหรือไม่ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยนะจ๊ะไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย สิบสองถึงสิบสาม กันยายน หกห้า ร่องมรสุมกำลังปานกลางภาคผ่านภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลและภาคตะวันออกสำหรับทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนในช่วง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กันยายน หกห้า ร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวและประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง
มามีจะเสร็จ
บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ข้อควรระวังให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสม ที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ สำหรับในช่วง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กันยายน หกห้า ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ สรุปให้ฟังอีกหนึ่งทีค่ะ ตั้งแต่ สิบสองถึงสิบเจ็ด กันยายน หกห้า ฝนยังชุกยังต่อเนื่องเหมือนเดิมนะ บางพื้นที่ก็ท่วมไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวกี้เช็คเรดาร์รายวันให้ประจำวันอยู่แล้วยังไงก็ติดตามผ่านช่องทางนี้ได้เลย คลิปนี้กีฬาไปก่อน หากมีข่าวสารเพิ่มเติมจะรีบอัปเดตจะรีบมาแจ้งมารายงานพี่ๆน้องๆทุกท่าน ขอบพระคุณมากๆที่รับชมรับฟังค่ะ มีอะไรคอมเมนต์แจ้งข่าวกันได้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย